ป่ะเดี๋ยวเราตามเข้าไปดูโซนไดโนเสาร์กันเลยนะคะ กับของในพิพิธภัณฑ์เด็กค่ะ ทางด้านเข้าก็จะเป็นเหมือนเราเข้าไปในอุโมงค์กาลเวลาเลยนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยค่ะ ด้านในมีอะไรกันบ้าง ตามโทริเข้าไปกันเลยนะคะ
ได้ไหม แม่มันกินเราไหม
ลองดูสิคะลูก <laughs>
อ่ะ
นี่
ส่วนตรงนี้ก็คืออาหารชิ้นเนี้ย เอาขึ้นแล้วก็หยิบมาวางไว้ที่เดิม ก็จะมีเสียงไดโนเสาร์ร้องอะค่ะ เป็นการให้อาหารทดลองการให้อาหารของเด็กๆอะค่ะ ตรงนี้เด็กๆจะแบบว่าวิ่งหนีกันเกือบทุกคนจริงๆนะคะ ถ้าเด็กคนไหนมาลองดูค่ะ
อะไรหรอ
สนุกดี
อาหารของไดโนเสาร์
อะไรถึงถูกอ่ะแม่
นี่กินเนื้อ
ตัวนี้กินเนื้อ
ถูกเหรอ
ใช่
แม่คะแต่ว่าที่เขาอ่านว่าผิดคืออะไร
นะครับผิดเขาก็บอกไม่ใช่อยู่ข้างล่าง
แม่เขาอ่านว่าอะไรเหรอ
เนี่ยเหรอ บทอวสานที่ลึกลับ
มีพันธุ์อะไรบ้างเหรอ
มีอุ เขาบอกว่าทำไมไดโนเสาร์ถึงสูญพันธุ์ไงเป็นเพราะภูเขาไฟระเบิด โดนสัตว์อื่นคุกคามหรืออุกกาบาตของโลก
แม่แล้วอันนั้นคืออะไร แม่
แล้ว
เหรอ
แมงดาทะเล
ใช่
พ่อครับแล้วทำไมไดโนเสาร์ถึงตายอ่ะ
ก็มีหลายทฤษฎีหรอก
แอมโมไนต์
ลาวาเหรอ
ทฤษฎีคือสิ่งที่ยังไม่พิสูจน์ก็คือคิดค้นคิด
ปลาโบราณโทริดูปลาโบราณ
อะไรหรอก เนี่ยปลาตัวนี้ยังมีอยู่ในโลกนะ ปลาซีลาคาน
เอออัน แม่คะ
อันนี้คือลูกสน
ครับเขาไม่กินกันเขาบอกเหม็น
นี่คือ อาร์
เขามีทฤษฎีว่า
คีออปเทอริกไดโนเสาร์ที่มีขนคล้ายนก ถือเป็นนกรุ่นแรกของโลก ยังมีลักษณะกระดูกสัตว์คล้ายสัตว์เลื้อยคลานค่ะ ว้าว เด็กๆสนุกมากทำไมไม่รู้มองเห็นกันหรือเปล่านะทุกคน อันนี้คือเต่าโบราณ
เหมือนเมื่อกี้เลยความปกคลุมไปทั่วโลกพืชพันธุ์ทางอาหารก็ตายหมด
ไปเหรอ มันที่ว่าน่ารัก
ตายหมดเลย
เหรอ
บางตัววิวัฒนาการให้อยู่รอดได้ก็ปรับขนาด
เอาอีกอีก อ้ว เอาสองอันเลย
โอ้